ข้อห้ามเกี่ยวกับเครื่องประดับกังหันนำโชค ห้ามให้ผู้อื่นสวมใส่เพราะอะไรตามมาเลยจ้ะกังหันนำโชคไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่เป็นเครื่องประดับที่จะช่วยเสริมพลังชีวิต หนูรู้ไหมว่าหนึ่งข้อห้ามสำคัญเลย ที่หลายคนมองข้ามก็คือ ห้ามให้คนอื่นสวมใส่กังหันนำโชคของเราเด็ดขาดนะลูก วันนี้เจ๊ใหม่จะมาบอกเหตุผลว่าทำไมถึงห้าม และถ้ามีใครเนี่ยเผลอมาจับของเราแล้วจะทำยังไงกังหันนำโชคเป็นเครื่องรางที่ต้องการพลังงานเฉพาะตัวค่ะ เวลาที่เราสวมใส่กังหันนำโชคจะได้พลังของผู้สวมใส่ไปด้วย เมื่อเราเริ่มใส่กังหันนำโชค พลังของเราจะเชื่อมโยงกับองค์กังหันนำโชคองค์นี้ พลังบวกจะถูกดึงดูดเข้าหาตัวเรา และปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไป แต่ถ้าเราเนี่ยนำกังหันนำโชคของเราให้คนอื่นใส่ พลังงานของเขาจะเข้ามาแทนที่เราทันที ซึ่งอาจจะทำให้โชคลาภของเราเนี่ยอ่อนลง และถ้าเขามีเคราะห์กังหันนั้นน่ะก็จะดูดซับพลังงานลบเหล่านั้นมาให้กับเราโดยไม่รู้ตัวนะลูก แล้วถ้ามีคนอื่นเผลอมาจับของเราต้องทำยังไง ง่ายๆ ให้หนูจุดธูปกำยาน บูชาองค์พ่อแชกง แล้วนำองค์กังหันของเราไปวนรอบควันธูปกำยาน และขอพรองค์พ่อแชกงเจ้าขาทรงโปรดเมตตาล้างพลังลบทั้งหลายทั้งหมดให้หมดไปนะคะ ขอคืนพลังที่ประเสริฐจงกลับมาอยู่กับลูก ฉะนั้นกังหันนำโชค เปรียบเสมือนกับเครื่องรางมงคลเฉพาะตัวของเรา หนูควรดูแลให้ดีแล้วก็อย่าให้ใครมาสวมใส่หรือมาสัมผัสกังหันของเรา ถ้าหนูอยากรู้ว่าข้อห้ามมีอะไรอีกบ้าง ติดตาม EP 2 นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ข้อห้ามเกี่ยวกับเครื่องประดับกังหันนำโชค EP 2 กังหันนำโชคไม่ใช่แค่เครื่องประดับสวยงาม แต่ยังเป็นเครื่องรางมงคลที่ต้องการการดูแลที่ถูกต้องเพื่อให้พลังงานของท่านเนี่ยมีล้นเหลืออย่างเต็มที่ และหนึ่งในข้อห้ามสำคัญที่หลายคนมองข้ามก็คือ ห้ามใส่อาบน้ำวันนี้เจ๊ใหม่จะมาบอกว่าทำไมการใส่กังหันนำโชคตอนอาบน้ำทำให้พลังงานลดลง และอาจส่งผลเสียมากกว่านั้นด้วยกังหันนำโชคเป็นจิวเวลรี่มงคลมักจะมีกระจกนูน 16 เหลี่ยมอยู่ด้านบน เวลาที่เราใส่เห็นได้ชัดเลย เป็นจุดสำคัญที่ช่วยสะท้อนพลังลบออกไปและขจัดสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากตัวเรา ถ้ากระจกนี้โดนน้ำบ่อยๆ หรือสัมผัสกับความชื้นมากเกินไป อาจทำให้พลังสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเขาอ่อนลง ส่งผลให้เครื่องรางมงคลเนี้ยทำงานไม่เต็มที่ส่งผลไม่เต็มที่ และอาจทำให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยสะท้อนออกไปได้ช้าได้ยากกลับมามีอิทธิพลต่อชีวิตของเราแทนสิ่งนี้สำคัญมากนะทุกคน ไม่เพียงแค่นั้นภายในองค์กังหันนำโชคยังมีใบพัดที่หมุนเพื่อกระตุ้นพลังงานบวก และถ้ากังหันโดนน้ำหรือโดนความชื้นบ่อยๆ สะสมเป็นเวลานาน อาจทำให้กลไกด้านในของกังหันเนี่ยติดขัด หรือว่าแย่ไปกว่านั้นก็คือใบพัดหมุนช้าหรือว่าไม่หมุนเลย ซึ่งหมายความว่าพลังงานแห่งโชคลาภที่ควรจะไหลเข้ามาเนี่ยถูกจำกัดไปด้วยสำคัญมากนะทุกคน ถ้าอยากให้กังหัน ทำงานทรงพลังเสริมพลังอย่างเต็มที่ทางที่ดีที่สุดก็คือถอดก่อนอาบน้ำหลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำหรือน้ำหอมโดยตรงและหากเผลอทำเปียกให้รีบเช็ดให้แห้งแล้วก็นำไปอธิษฐานจิตต่อองค์พ่อแชกงเพื่อขอคืนพลังให้กังหันนำโชคนั้นกลับมาคุ้มครองเราอย่างทรงพลังเหมือนเดิมอย่าลืมนะจ๊ะกังหันนำโชคที่ดูแลถูกวิธีจะช่วยเสริมพลังชีวิตให้ดียิ่งขึ้นและห้ามพลาด EP 3 ห้ามใส่กังหันนำโชคกลับด้านเพราะอะไรติดตามเลยจ้ะ EP 3 ข้อห้ามเกี่ยวกับเครื่องประดับกังหันนำโชคแน่นอนค่ะกังหันนำโชคไม่ใช่แค่เครื่องประดับธรรมดาแต่เป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องให้ทุกท่านคอยดูแลและหนึ่งในข้อห้ามสำคัญที่หลายคนอาจจะไม่รู้นั่นก็คือห้ามใส่กังหันกลับด้านวันนี้เจ๊ใหม่จะมาเผยเหตุผลว่าทำไมถ้าใส่ผิดด้านเนี่ยพลังของกังหันอาจจะไม่ช่วยเสริมดวงแถมจะทำให้ชีวิตติดขัดโดยไม่รู้ตัวกังหันนำโชคถูกออกแบบมาให้ใบพัดหมุนไปในทิศทางที่ดึงดูดพลังงานดีๆและยังผลักดันสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปหากใส่กังหันกลับด้านนั่นหมายถึงการหมุนพลังผิดทิศพลังงานลบที่ควรถูกผลักออกอาจจะถูกดึงกลับเข้ามาแทนและโชคลาภที่ควรไหลเข้ามาอาจถูกผลักออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นเราจะต้องทำยังไงนะคะหลายท่านเนี่ยคือไม่รู้เลยวันนี้คุณเจจะเล่าให้ฟังปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อใส่กังหันนำโชคกลับด้านอันดับแรกเลยนะโชคลาภอาจจะลดลงเพราะพลังของกังหันทำงานผิดทิศข้อที่2พลังปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีอ่อนแรงลงเคราะห์ร้ายอาจจะถูกสลายไปไม่เต็มที่ข้อที่3ชีวิตอาจติดขัดมากขึ้นเพราะพลังแห่งความสมดุลถูกทำลายแล้วจะใส่อย่างไรให้ถูกต้องตั้งใจฟังดีๆนะให้สังเกตว่ากังหันของเราเนี่ยนะคะต้องให้ใบพัดหันออกด้านหน้าเพื่อรับพลังบวกเข้ามา และหมุนเพื่อให้เกิดกระแสโชคลาภเข้ามาหาตัวเราเวลาเราใส่ต้องคอยเช็คนะทุกคนนะควรเช็คให้แน่ใจก่อนว่าเราสวมใส่ถูกโดยเฉพาะกังหันที่มีสายสร้อยบางท่านใส่สร้อยคอต้องคอยดูเรื่องนี้ด้วยให้กระจกนูนเนี่ยหันออกด้านนอกบางครั้งอาจจะกลับด้านโดยไม่รู้ตัวหากเผลอใส่ผิดต้องแก้ยังไงง่ายๆเลยก็คือให้ถอดออกแล้วก็นำไปอธิษฐานจิตต่อองค์พ่อแชกงขอบารมีองค์พ่อแชกงโปรดประทานพลังให้องค์กังหันกลับมามีพลังสง่างามเหมือนเดิมจากนั้นก็นำมาสวมใส่ใหม่ให้ถูกต้องเท่านั้นเองค่ะสรุปง่ายๆเลยก็คือถ้าให้กังหันนำโชคเสริมพลังอย่างเต็มที่ 1. ใส่ให้ถูกทางหันใบพัดออกไปด้านหน้า 2. หมั่นเช็คทุกครั้งก่อนสวมใส่แล้วก็ 3. หากใส่ผิดต้องรีบแก้ไขเพื่อคืนพลังให้กับองค์กังหันคุ้มครองเรากังหันนำโชคช่วยเสริมดวงนำพาโชคลาภและปกป้องเราจากสิ่งที่ไม่ดีโปรดดูแลเขาให้ดีแล้วพลังบวกก็จะอยู่กับคุณเสมอสำหรับซีรีส์นี้ 3 EP อย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะขอบคุณค่ะ พลังแห่งศรัทธาสร้างแรงดึงดูดอย่างไร คุณเคยสังเกตไหมว่าคนที่ศรัทธาในสิ่งใดอย่างแรงกล้า มักจะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้น ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เป็นเพราะศรัทธาที่แน่วแน่ทำให้พวกเขาเนี่ยมุ่งมั่นและโฟกัสไปในเป้าหมายจนก้าวข้ามทุกอุปสรรคไปได้ศรัทธาเป็นพลังขับเคลื่อนที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตของมนุษย์ ถ้าคุณเชื่อในบางสิ่งบางอย่างอย่างแท้จริงแล้ว คุณจะมองเห็นหนทางที่คนอื่นไม่เคยเห็น และพลังนี้จะทำให้คุณไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เพราะคุณมั่นใจว่ามันต้องเป็นไปได้ แล้วพลังศรัทธาสร้างแรงดึงดูดได้อย่างไร ข้อที่ 1 ศรัทธาทำให้คุณมีโฟกัส เมื่อคุณศรัทธาในบางสิ่งคุณทุ่มเทความคิดและพลังงานไปที่สิ่งนั้นโดยอัตโนมัติ 2. ศรัทธาทำให้คุณอดทน และไม่ยอมล้มเลิกง่ายๆ เมื่อเจออุปสรรคคนที่สร้างศรัทธาอย่างแท้จริงจะมองหาวิธีแก้ไขแทนที่จะถอดใจ และข้อที่ 3 ศรัทธาสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้ชีวิตเรา เพราะคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมักจะลงมือทำมากกว่าคนที่ลังเล และเมื่อลงมือทำแล้วโอกาสย่อมเกิดขึ้น แต่ศรัทธาเพียงอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องเชื่อและคุณก็ต้องทำ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น EP 2 ศรัทธาอย่างเดียวไม่พอต้องลงมือทำด้วย แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมความสำเร็จไม่ได้มาจากการรอคอย แต่เกิดจากการลงมือทำด้วยความศรัทธา แล้วพบกันค่ะ EP 2 ศรัทธาอย่างเดียวคงไม่พอต้องลงมือทำด้วยนะคะ คุณเคยเห็นไหมคะ หลายคนที่ขอพรทุกวันแต่ชีวิตไม่เปลี่ยนไปไหนเลย คนที่เชื่อมั่นในความสำเร็จแต่ไม่เคยลงมือทำอะไรเลย นี่แหละค่ะศรัทธาเพียงอย่างเดียวไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้นะคะทุกคน ถ้าคุณไม่ลงมือทำศรัทธาเป็นพลังจุดไฟให้คุณได้ แต่การลงมือทำคือสิ่งที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จจริงๆ ถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมาย แต่ถ้าคุณไม่กล้าที่จะเดินไม่เริ่มเดิน ก็คงไม่มีวันที่ถึงจุดหมายจริงๆ ถ้าคุณอยากได้โอกาส แต่ไม่ลงมือสร้างมันเลย โอกาสจะมาจากที่ไหน โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่แค่หวังนะคะ แต่ให้รางวัลกับคนที่ลงมือทำอย่างไม่ย่อท้อด้วย แล้วทำไมการลงมือทำจึงสำคัญล่ะคะหนึ่งเลย เพราะการลงมือทำคือเครื่องพิสูจน์ศรัทธาของคุณเอง คนที่ศรัทธาจริงๆ จะไม่รอคอยปาฏิหาริย์แต่จะสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองค่ะ เพราะทุกก้าวที่คุณเดินไปเนี่ยคือการเปิดโอกาสให้ตัวเอง ความสำเร็จไม่ได้มาหาคนที่รอ แต่มาหาคนที่ลงมือทำแม้ในวันที่ยังไม่มีอะไรแน่นอน เขาก็จะทำ เพราะคนที่ลงมือทำย่อมไปไกลกว่าคนที่แค่คิดอะคนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่โชคดีที่สุด แต่เขาคือคนที่ลงมือทำทุกวันจนกว่ามันจะสำเร็จ อย่าปล่อยให้ความศรัทธาของคุณเป็นแค่ความหวังนะ จงทำให้มันกลายเป็นความจริง ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้ลงมือทำจงถามตัวเองว่าฉันจะยอมอยู่ที่เดิมไปอีกนานแค่ไหน เพราะทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มจากคนธรรมดาที่กล้าก้าวเดินไปในวันแรกเสมอ อยากให้ทุกคนติดตาม EP 3 นะคะ ความสำเร็จที่ไม่มีใครหยุดได้ เริ่มต้นที่ตัวคุณเอง แล้วคุณจะรู้ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย แต่มันอยู่ที่ตัวคุณเองนั่นเอง แล้วพบกันค่ะ EP 3 ความสำเร็จเริ่มต้นที่ตัวคุณเองค่ะ เพราะว่าคุณมีศรัทธาและลงมือทำศรัทธาในองค์พ่อแชกงคือพลังที่นำทางคุณ แต่การลงมือทำคือสิ่งที่พาคุณไปถึงเส้นชัย ไม่มีใครหยุดความสำเร็จของคุณได้ ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง และก็ต้องไม่หยุดเดินด้วยนะ องค์พ่อแชกง ท่านประทานพลังให้คุณเสมอ แต่ถ้าเป็นไปได้คุณต้องเป็นผู้ใช้พลังนั้นด้วยตัวคุณเอง เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยมือของคุณเองศรัทธาทำให้คุณกล้าฝัน การลงมือทำทำให้ฝันเป็นจริง ใครจะดูถูกคุณ ใครจะสงสัยในตัวคุณมันไม่สำคัญเลย เพราะสุดท้ายแล้วความสำเร็จของคุณเป็นเสียงที่ดังกว่าคำพูดของใครทั้งนั้น อย่าหยุด อย่ากลัวและอย่าลืมว่าคุณเกิดมาเพื่อชนะ ถ้าคุณศรัทธาในองค์มหาเทพท่านพ่อแชกง จงนำศรัทธานั้นมาศรัทธาตัวเองด้วย และก้าวไปข้างหน้าให้ความสำเร็จเป็นคำตอบว่าทำไมไม่มีใครหยุดคุณได้ แล้วพบกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ